ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย All New Fortuner New Legend of the Pride สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ถือเป็นบุคคลสำคัญของประเทศไทยและของโลก ที่ผลงานของพระองค์เป็นที่รู้จักอย่างมากมาย ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ และการบุกเบิกงานโบราณคดี นอกจากนี้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ยังได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาของมัคคุเทศก์ไทย เนื่องจากพระองค์ทรงโปรดเสด็จประพาสตามสถานที่ต่างๆ ภายในประเทศ พร้อมทั้งยังได้ศึกษาศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ตลอดจนการแสวงหาความรู้ในเรื่องวิชาการต่างๆ จนได้รับตำแหน่งเป็น Route Program Maker หรือผู้จัดการแผนการเดินทางให้กับพระมหากษัตริย์ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ซึ่งพระองค์ทรงได้เล่าไว้ในเรื่องเสือใหญ่เมืองชุมพรว่า
เพราะเหตุใดจึงโปรดให้ฉันเป็นผู้จัดการเสด็จประพาสเป็นเรื่องอันหนึ่งในประวัติของฉันเอง จะเล่าฝากไว้ตรงนี้ เมื่อพุทธศักราช 2432 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้ โปรดให้ฉันไปตามเสด็จเป็นมัคคุเทศก์มีหน้าที่เป็นต้นรับสั่งการประพาสที่ต่างๆ ตลอดทางที่เสด็จไป ฉันสนองพระเดชพระคุณชอบพระหฤทัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง แต่นั้นมาจึงทรงพระกรุณาโปรดให้ฉันเป็นผู้จัดการเสด็จประพาส แต่ชอบเรียกกันเป็นคำแผลงภาษาอังกฤษว่า Lord Programme Maker ตามเสด็จประพาสต่อมาเป็นนิจจนตลอดรัชกาลที่ 5 และยังคงอยู่ในตำแหน่งนั้น สืบมาในรัชกาลที่ 6 อีก 3 ปี รวมเวลาที่ได้เป็นผู้จัดการเสด็จประพาสอยู่ 26 ปี จึงพ้นจากหน้าที่นั้น พร้อมถวายคืนตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ถึงรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้กลับไปจัดการเสด็จประพาสถวายอีก เมื่อเสด็จเลียบหัวเมืองมณฑลพายัพอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อเสด็จเลียบหัวเมืองภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง จึงอ้างได้ว่า ได้รับราชการเป็นผู้จัดการเสด็จประพาสสนองพระเดชพระคุณมา3รัชกาล แต่เมื่อไปตามเสด็จครั้งหลัง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกลับต้องทรงระวังมิให้ฉันเหนื่อยเกินไป เพราะตัวฉันแก่ชราอายุเกือบ70 ปีแล้ว ก็เป็นครั้งที่สุด ซึ่งฉันได้จัดการเสด็จประพาสเพียงนั้น
ภาพนี้เป็นภาพเดียวกับที่เป็น พระอนุสาวรีย์หล่ออยู่หน้า กระทรวงมหาดไทยริมคลองหลอดปัจจุบันครับ ท่านจะเห็นว่าทรงประดับเครื่องหมายสัญลักษณ์ ตราพระเกี้ยว ในฐานะที่ทรงเป็น องค์ผู้อำนวยการ ก่อตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ถวาย พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระจุฬาเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 เพื่อที่จะสร้างขึ้นเป็น มหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศสยาม เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงตรัสเรียกสมเด็จกรมพระยาดำรงว่าเป็นมัคคุเทศก์ประจำพระองค์
ด้วยเหตุนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพจึงได้รับสมญานามว่าพระบิดาของมัคคุเทศก์ไทย และยังได้สถาปนาเอาวันคล้ายวันประสูติ 21 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันมัคคุเทศก์ไทย ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงได้รับความไว้วางพระราชฤทัยจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ทรงเป็น Lord Program Maker ในการเสด็จประพาสสถานที่ต่างๆเนื่องจากพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ในหลายๆด้านทั้งประวัติศาสตร์โบราณคดีอักษรศาสตร์ตลอดจนการปกครองและความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ทั้งยังทรงรักการศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดพระชนชีพจึงถือได้ว่าพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับมัคคุเทศก์ไทยตราบจนถึงทุกวันนี้